ผู้สอนสโมสรเพื่อนตำรวจผู้ซึ่งสร้างคุณบารมีและชื่อเสียงเกียรติยศให้กับวงการฟุตบอลประเทศไทยและวงการฟุตบอลเอเชียครับ
เกมเริ่ม สารวัตรเปิดโด่งมาบอลโขกตั้งของพานุพงษ์แล้วเกี่ยว <laughs> กัสมี่ได้เกี่ยวแต่ว่าไม่เข้ากรอบแล้วครับ
ครับ โอ้โหเล่นยากไปหน่อยกับกัสมี่เมื่อสักครู่ดูครับบอลมาถึงเนี่ย ดูกัสมี่ไม่ล้ำหน้าครับเพราะว่ามีตัวยืนคุมเส้นอยู่คนหนึ่งครับ <laughs> โอ้โหไม่เพื่อนดันไปหมดแล้วครับเจ้าตัวไม่ได้ขยับดันขึ้นเกือบโดนกัสมี่ไม่ละเอียดเองครับ โอ้โห ดีดส้นครับมาเจ้าตัวนี้กะจะเล่นงานใส่พรพัฒน์เหมือนกันนะครับ
เป็นลูกเตะมุมของแบงคอกทางขวานะครับจะเล่นโดยโรแมนกัสมี่ ก็เล่น10 คนไปก่อนครับ Rajpracha กัสมี่เปิดไม่ขึ้นเล่นสุดมาเสาสองโอ้โหสมปองอ่ะครับสำหรับมาใหม่จังหวะนี้ก็ 1-0 จากว่าแวบๆเนี่ยดูที่ว่าจะเป็น พานุพงศ์หรือไม่ครับน่าเป็นพานุพงศ์นะแบบนี้เป็นพานุพงศ์แหละครับที่ยิงย้อนเข้าไปจังหวะแรกสมปองก็แป๊กไปก่อน
ครับ นาที 20 พอดิบพอดีครับจากประตูของพานุพงศ์วงศาครับซัดให้แบงคอกออกนำ 1-0 จากกัสมี่ครับวางมาเสาแรกแปกก่อนครับยิงโดนไม่เต็มโดยสมปองแล้วพานุพงศ์ครับ เปิดหน้าเท้าแปะเข้าเสาสองครับยิงเป็นกองหน้าเลยครับ <laughs> 1-0 ครับแบงคอกออกนำ คนแปะคืนมาให้เป็นสารวัตรเดชมิตรนะครับ
ครับ
ก็ได้ประตู ปลดล็อกเร็วครับสำหรับแบงค็อกยูไนเต็ดนะครับ
โอเคชุกวูพักก็เจอตาตู้มาตัดกันนี้ได้อีตัวได้อาเขาก่อนเปิดโอ้โหลูกนิดหน้าเข้าฮอสโอ้นึกว่าจะตีเสมอได้โดยทางอภิวัตร ตัวบอลมันสุดเหยียดไปหน่อยครับ
โอกาสใกล้เคียงสุดๆของ Rajpracha ดูโอเคชุบูดพักอกแล้วลุยมาจากทางขวาครับแตะหนีตาตูมาได้ไปได้ต่อเปิดโอ้โหบอล ว่าประมาณสัก 3-4 หลาครับ หลุดกรอบครับจังหวะเข้าชาร์จด้วยซ้ายของอภิวัตรดูครับหลุดเหลือเชื่อครับโอกาสใกล้เคียงมากๆครับที่จะได้ประตูของ Rajpracha
ออกโดนแย่งได้แย่งแล้วสวนโดยเอกชัยเขาฉกมาไหลต่อขวาที่แกสมี่ เลือกให้กับทางสมปองโฉบมาหลุดเดียวของสมปองสอเล็บโอ้โหหักข้อเยอะเกินไปว้าวมาการเคลื่อนที่การ เข้าทำสุดยอดมาเลยแค่จังหวะจบสกอร์เท่านั้นครับ
แล้วดูคนวางกัสมี่ครับ สายตากับน้ำหนักเท้านี่มาพร้อมกันเลยครับ แต่งบอลหาจังหวะได้หมดแล้วครับคือเจ้าตัวพยายามจะยิงเพื่อหักหนีพรพัฒน์เชียนถาวรนะครับแต่งได้เสียหลักนิดหน่อย คือตั้งหลักได้แล้วครับ หลังจากที่เสียหลักมา 2-3-9 ครับตั้งหลักได้แล้วแต่ว่าหักมากเกินไปดูครับกะจะเนี่ยครับยิงเพื่อเข้าเสาไกลหนีตัวพรพัฒน์เชษฐาวรแต่บอล หักมากเกินไป
บอลปั่นโค้งมาเสาสองขึ้นแล้วโอ้โหสันวัฒน์ยืนตรงนั้นว่ากัสมี่เปิดมาให้แล้วบอลเหมือนจะเป็นซิเซ่โขกมาสันวัฒน์ยืนเท้าตายก็เลยทำอะไรได้ไม่ถนัดไม่ล้ำหน้าด้วยนะครับ
ครับ บอลมาถึงคนเดียวเลยครับโอ้โห ว่าดูครับ เจ้าตัวไม่พร้อมตั้งแต่จังหวะแรกด้วยเลยครับคือยืนปักหลักแล้วเท้าตายดูครับปักเนี่ยครับพอไม่พร้อมแล้วนี่บอลมาถึงเอี้ยวตัวแปรก็เลยข้ามคานนะครับ
ครับ ไหนจะเปิดให้โขกเปลี่ยนทางสัญญาณมาแล้วครับ ว่าเป็นวิศวะหรือไม่บอล ยิงโดยตรงก็เข้าซองของวรุษง่ายๆแล้วก็จบครึ่งแรกด้วยจังหวะนี้เลยครับ
ครับก็เป็น แบงคอกนะครับที่บุกมานำ Rajpracha 1-0 นะครับได้ประตูจากภานุพงษ์วงศานาที 20 ครับจะว่าไปในมุมของ Rajpracha การตามเพียงแค่ประตูเดียวพวกเขาก็ยังมีโอกาสอยู่เลยครับในช่วง ครึ่งหลังนะครับ
บอลข้างหน้าโดนใช้เอาลงพื้นได้ครับทางซ้ายมาแล้วกัสมี่ไหลต่อมาอย่างนี้ของทางเลอันโดตาตูเปิดให้สันวัฒน์มาที่ชัดชัยคุปยาก็ยังปิดเกมไม่ได้โอ้โหตาตูไม่ยอมยิง ก็ได้แค่ลูกเตะมุมเท่านั้นครับ
ครับ คือบอลมาทางเท้าซ้ายเจ้าตัวก็เลย เลือกที่จะยังไม่ยิงครับยังไม่ไปต่อแล้วไม่จบทางขวามีสารวัตรนะครับหลายจังหวะเกินไปสารวัตรก็ยิงไม่ได้ชงกลับมาชัดชัยซัดติดบล็อก
ดู มีโอกาสแล้วไม่เด็ดขาดนะครับทางแบงคอกยัง 1-0 เท่าเดิม ลูกเตะมุมกัสมี่จะเปิด กัสมี่ตักโด่งมา ได้โขกแล้วลูกนี้ super save ของทางพรพัฒน์แล้วมีตัวคุมเสาที่บอลไปโดนมือแต่ผู้ตัดสินไม่ว่าอะไรครับเดินหน้าใหม่กัสมี่เปิดใหม่เปิดมาทีหนึ่งมาที่เสาแรกพรพัฒน์มาขวาไว้ได้ บอลเซฟของพรพัฒน์เนี่ยไปโดนมือตัวคุมเส้นแบงคอกมีไปตัดเกม
เดี๋ยวดูว่า กระเด้งเตะโดนมือเหมือนจะโดนมือซ้ายครับฝั่ง
ศิวะ
แบงก็ฟ้องเจ้าแฮนด์บอลแล้วผู้ตัดสินไม่ได้ว่าอะไรครับ
ไหลต่อกัสมี่เอาลงพื้นได้ครับข้างหน้าโรนชัยทางอยู่กัสมี่ยังไม่ให้ทะลุมาถึงแล้วครับถึงรณชัยหลังซีโย ไว้เอียงโดนนัดมาบล็อกไว้ได้อุตส่าห์เอาชัวเอียงแปรก็ยังไม่ได้ยังแค่ 1-0 เท่าเดิม
โอ้ดูบอลทะลักมาถึงพอดีไม่ล้ำหน้านะครับรณชัย แล้วดูเดี่ยวได้เดี่ยวหลายจังหวะเกินไปครับโอ้โหติดเท้าขวาของนัทรุดนุ้ยที่มาเซฟให้ Rajpracha ยังอยู่ในเกมนี้นะครับ ยังได้หาประตูที่2ยังไม่ได้ครับแบงคอก
สมปองก็ได้ลูกเดียวแบบนี้ในครึ่งแรกแต่ยิงไม่เข้ากรอบตรงนี้โดนใช้ได้ลูกเดียวอีกหนึ่งครั้งก็โดนบล็อกได้ซะก่อนยัง โอ้ยตัดมาเป็น 2-0 แล้วครับ <laughs> กันว่า 1-0 อยู่แล้วคนยิงได้น่าจะเป็น แหมเป็นรณชัยครับ
ครับ
ที่ยิงได้ 2-0 ไปแล้วครับ
ได้ประตูที่2แบบนี้ก็ ดูแล้วไม่น่าจะเป็นงานยากของแบงคอกแล้วล่ะครับหลังจากที่ได้ประตูโอ้โหโถมมาใส่คนเดียวครับตัวตามไม่มีใครมาเลยครับรณชัย 2-0 ครับ ดูมาโน่ลุ้นครับ
เข้าสู่ช่วง 10 นาทีสุดท้ายนะครับที่ แบงคอกนำอยู่ 2-0 ฉกได้ของชัดชัยสับหลอกสับแล้วย้อนหลังมาแถว 2 ดูสันวัฒน์ ให้โลแมงกัสมี <laughs> โดนพรพัฒน์ดักยังไม่พ้นนะครับโดนชัยตาม เก็บได้โรยชัยเก็บแล้วหาตัวเติมทางเสา 2โดนดักไม่ได้แล้วครับ ตักแต่บอลลงพื้นมาเป็นสันวัฒน์โดนชนโอ้โหวัดเด่นมิตร จากกัสมี่ลงพื้นแล้ว พรพัฒน์เองถือว่าปฏิกิริยาเยี่ยมนะครับ แอนโทนีตักโค้งมาบอลเปลี่ยนทำไปทั้งเสาสอง ขึ้นโค้งตรงนี้ว่าของทางพานุพงศ์บอลกระดอนมากดลงไม่ทันแล้วครับก็เลยการเสยออกหลังไป ยังไม่ได้ประตูที่3มีตัวขกชงที่เสาแรกตั้งไปครับเสาสองที่พานุพงศ์มาตามสูตรแต่ว่าบอลมัน เคลื่อนไปหน่อยๆก็เลยกดไม่ทันแล้วครับต่อให้วรเศรษฐ์ ไหลตรงนี้พินิจอากับพินิจได้เอียง เหมือนจะซ้ายไม่ได้ต้องหาขวาก็แบบนี้พินิจย้อนมา โอเคชุกวู เกือบตีไข่แตกได้อย่างดีที่วรุษออกมาไม่ไกลเกินไปครับเป็นลูกเตะมุมของทาง Rajpracha
คนที่มีโอกาสมากที่สุดในเกมนี้ของ Rajpracha ก็คือโอเคชุกวูเนี่ยครับ ผู้รออยู่คนเดียวเลยนะครับ18 หลาครับของโอเคชุกวูยกมาตรงนี้แต่ว่ามรุตแม่มูสิกยังปัดทิ้งออกไปได้
จบเกมเป็นว่าแบงคอกทำได้ครับ
ก็เอาชนะทาง Rajpracha ได้ 2-0 นะครับได้ประตูจากภานุพงษ์วงศานาที 20 แล้วก็รณชัยรังสโยนาที 68 ครับเป็นแบงคอกที่ผ่านเข้าสู่รอบต่อไปได้ครับ